อาเกซัง วันนี้เสนอศัพท์น่ารู้ภาษาญี่ปุ่นคำว่าอะไรครับ
คำว่าจูโคคุครับ
จูโคคุเนาะแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าคำเตือนครับ
คำเตือนนะโอเค อ่าเดซัง
はい
ศัพท์น่ารู้วันนี้เสนอคำว่าอะไรครับ
ศัพท์น่ารู้วันนี้นะครับ เสนอคำว่าคุชามินะครับ
คุชะมิเนาะ
ให้แปลว่าจามนะครับ
แปลว่าจามใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคわかりましたอากิวซัง คำศัพท์น่ารู้วันนี้เสนอคำว่าอะไรเอ่ย
ฮีต้าครับ
ฮีตาเนาะฮีตาโอเคแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าเครื่องทำความร้อนครับ
เครื่องทำความร้อนเนาะ
ครับผม
โอเค อ่าโอโต
ให้
วันนี้เสนอศัพท์น่ารู้คำว่าอะไรเอ่ย
โคโตะให้
โคโตะนะโคโตะเนาะโอเคแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าเสื้อกันหนาวหรือว่าเสื้อโค้ท
อ๋อเสื้อโค้ทหรือว่าเสื้อกันหนาวเนาะ
ให้
โอเคครับ ไฮ เก้าสั่งวันนี้เสนอคำศัพท์น่ารู้คำว่าอะไรเอ่ย
เสนอคำว่า เซบุนอีเลบุนครับ
เซบุนอีเลบุนนะ แปลว่าอะไรครับ
เซเว่นอีเลเว่นครับ
อ๋อเซเว่นอีเลเว่นนะ โอเค อ่าดิววันนี้เสนอคำศัพท์น่ารู้คำว่าอะไรครับ
เพราะว่าฮิเกะครับ
ฮิเกะเนาะแปลว่าอะไรเอ่ย
หนวดเคราครับ
หนวดเครา โอเคครับ อาลีวันนี้เสนอศัพท์น่ารู้คำว่าอะไรครับ
คำว่าโฮชิโซระ
โฮชิโซระ แปลว่าอะไรครับ
ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว
อ๋อท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว โอเค อ่าเวฟวันนี้เสนอศัพท์น่ารู้คำว่าอะไรครับ
เกนไซครับ
เกงไซใช่ไหมแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าปัจจุบันครับ
ปัจจุบันเนาะ ครับผม โนคุง
ครับ
ศัพท์น่ารู้วันนี้เสนอคำว่าอะไรครับ
คำว่าจีเซครับ
จิเซใช่ไหมแปลว่าอะไรครับผม
แปลว่าสำนึกผิดครับ
สำนึกผิดเนาะ โอเค อ่าไอซ์ศัพท์น่ารู้วันนี้เสนอคำว่าอะไรครับ
คำว่าชิงกุครับ
ชิงคุ ชิงคุนะ อ๋อโอเคแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าซิงล้างจานครับ
ซิงค์ล้างจานเนาะ โอเคครับ อ้าวบิ๊กวันนี้เสนอศัพท์น่ารู้ภาษาญี่ปุ่นคำว่าอะไรครับ
เพย่า
ผู้เรยะ ผู้เรยะเนาะ โอเคแปลว่าอะไรครับเพรยา
ผู้เล่นครับ
ผู้เล่นใช่ไหมครับ โอเคให้ ให้ ใช่
ครับ
ศัพท์ภาษาญี่ปุ่นน่ารู้วันนี้เสนอคำว่าอะไรครับ
เสนอคำว่าไมโยเคครับ
มะโยเคะเนาะแปลว่าอะไรเอ่ย
เครื่องรางของขลัง
อ่าเครื่องรางของขลังเนาะ
ครับ
ครับ อ่าเนม ศัพท์น่ารู้ภาษาญี่ปุ่นวันนี้เสนอคำว่าอะไรครับ
คำว่า ชิปปายครับ
ชิบไปเนาะแปลว่า
แปลว่าความผิดพลาดครับ
ความผิดพลาด โอเค อ้าวล่าง
ครับผม
วันนี้เสนอศัพท์น่ารู้คำว่าอะไรครับ
คำว่าซื้อจังครับ
ซุซังเนี่ยซุซังโอเคแปลว่า
ครับ มาง่ายครับผม
มักง่ายนะเอ๊ะต้องการจะบอกอะไรเปล่า <laughs> มักง่ายเนาะโอเคครับ
ครับ
แป้ง ศัพท์น่ารู้ภาษาญี่ปุ่นวันนี้เสนอคำว่าอะไรเอ่ย
โฮซุยครับ
โฮซุยเนาะแปลว่า
น้ำท่วมครับ
น้ำท่วมนะ โอเค อ่าเกต
ครับ
ศัพท์น่ารู้ภาษาญี่ปุ่นวันนี้เสนอคำว่าอะไรครับ
เอ่อสุมิครับ
คำว่าซุมิเนาะซุมินะครับแปลว่าอะไรเอ่ย
แปลว่าฐานไม้ครับ
ถ่านไม้เนาะ โอเคครับ